สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องแนนพี่ยิ้มอีกแล้วนะคะ ในช่องคนกลางคืน Chanel นะเจ้า วันนี้เราก็มาอยู่สวนเหมือนเดิมนะ สวนลิ้นจี่ อันนี้ก็พี่ยิ้มก็ลงมือตัดตอนกิ่งต้นลิ้นจี่เองนะ เพราะว่าเขาจะลงอินทผลัมละ ตอนนี้กล้ามันยังบ่มาเลย ยิ้มก็ตัดเองหมดเลย แล้วก็จ้างคนงานมาตัดกิ่งด้วยแหมสี่คนนะคะ เสียงอาจจะดังๆ หน่อยเนาะ นี่ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้คือตัดแล้วหนึ่งแถว อันนี้ตัดตะวานะคะ กิ่งมันนี่เราก็จะเอาไปเป็นฟืนหรือว่าหลัวนั่นเองเนาะ ฝนตกนะคะตอนนี้ คนงานยังมาย้างจ้ะ มาละ เข้าหุงมาละ ฝนตกหนัก บรรยากาศดีนะ อันนี้รถในตำนาน ในเปิ้นฮ้องว่ารถหยังก่อไอ้
อีต๊อก
รถอีต๊อก อีต๊อก อีแตนนั่นเนาะ
อีแตน อีแตนมีกี่ล้อ
อ๋อ อันนี้รถอีต๊อก
อีต๊อก
เนี่ย สวัสดี FC หน่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนกลางคืน Channel ผสมน้ำมัน
ผสมน้ำมันใส่เครื่อง
เอาละ พอคนงานไปแล้วครับ
ห้องน้ำเปิดกำลังมาพักกันฝนตก
ฝนตก นี่ก็จ้างคนมาช่วยนะ
จ้างคนมา4 คนนะวันนี้ เอ๊ะกล่องหันทำไม่เหียก้าไม่ปีหญ้าละ
มา
ก็ไฟมีไหน
น้องดู
มินี่มินี่
ต่อแถวไปกัน
ตัวอะไรอะเขาเข้าไปให้ปกติ ให้กำลังตัดตะกี้กำลังได้กี่ต้นนี่6 ต้น
วันนี้นี่ดูได้นี่
กวนกวน
นี่มันตกไหนตกมั้งกะฮะตกกับไฟเหรอมันจะจุดให้อ่ะ
เอาจุดแล้วเก็บไว้นี่อ่ะ อันนี้ก็เรียนภาคสกกรรมก็อุ๊ยสกกรรมก็จะกินข้าวกันนะคะ
เอาแล้ว โอ้บักหางแล้วเก็บให้
ตอนนี้ก็ไปเอาก้าอินทผลัมมาแล้วนะ
ตอนนี้เขาเอาก้า
มาเตรียมตัวปลูกกัน
อินทผลัมมาแล้วอ่ะ
ดู ก็บอก ดูก่อนดูไหนก่อน
ดูกัน
ดูต้นจะไหนเนาะ
เอาไปพอปุ่นบอก
เขาพูดดีกว่ามีผม
โอเคเดี๋ยวเขาขนไปกันเนาะ ขนไปห้าง
เดี๋ยวเขาลองขุน
รถขึ้นมาได้เดี๋ยวรถติดลม
ไปอะไร
<laughs> ขนของอันนี้คือยังนี่เอามายัง
อันนี้เอามาปิ้งจีนคนงานกิน ตอนลูก
<laughs> สั่งสรรค์ปาร์ตี้ โอเคเดี๋ยวเขาไปขนของเดี๋ยวเขาเปิดดูของกันเนาะ อันนี้ไปเอาเมื่อกี้ฝนมันตก มาก แกะแล้ว น้องชายแกะ
แกเอามาเลยเนาะ
มาดูกันว่า ระวังโดนต้นมัน ต้นหนึ่งนี่แพงนะต้นละ1,000นะนี่นะ20 ต้น ออกมาสิ พี่ยิ้ม นะเหรอ
โอ้คุณมาปิดนี่มีดอยู่ไหน
อ๋อ
มีดมา
นี่ นี่ได้แล้ว สูงประมาณไหนอะ ประมาณขาน้องแนนได้นะ
มี QR code รับรองว่าเป็นนั่น ตัวเมียนะฮะ
ใช่แล้ว
ต้องซื้อที่นะครับ ถ้าซื้อแบบเซาซุ่มนะ
มี QR code ทุกต้นเลยนะเจ้า อันนี้ก็มี นี่เนาะ อันนี้มือน้องแนนไปโดนมีดกันเมื่อกี้ อันนี้เพศเมียนะกะ ไปเขียนติดนี่เลย เพศเมีย ใช่
เดี๋ยวสอนน้องตั้งโซ่กำ
ฮะ
เดี๋ยวสอนน้องตั้งโซ่กำ
มืดก่อน มืดหน่อย เดี๋ยวเพิ่นจะสอน
เออ อันนั้นนะ อันนี้วิธีปลูกอะ เละหมดแล้ว มีกี่อันหมดแล้ว
เละตุ้มเป๊ะ
ห้าม ห้ามเฟรมเอาไว้ปลูก
โอ้โห นะ
แต่พี่ยิ้ม อ่ะ อันนี้แกะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ขนส่งตัวแหละเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องเคลียร์ เดี๋ยวเขาได้เอาลงหลุมอยู่
โอ้ เปื้อนหมด
ตอนนี้กำลังขุดดิน เตรียมเอาลงละ ดินแบบนี้นะมันชอบ
ดินอันดำนั่นลง
เอาหน้าดินใส่ลงไป กลางสุด โอเค
คุณพ่อมาลง
เอานั่นมา เนี่ย ปุ๋ย อะไรปุ๋ยอะ ยา
ยา ยาฆ่า เออ มา มา เอามากะ เอาเทียวมาใหม่
เออ
ตอนนี้กำลังใส่หยัง
ยา
ยาฆ่าปลวกฆ่าอะไรนะ
กันมันเนาะ
กันฝุ่นกัน
ใส่ไป เสร็จแล้วก็
ต้นลง
เอาลงกัน อึ๊บ อันนี้เป็นเพศเมีย เฮาสั่งเพศหยังมาพ่อง เพศเมีย
เพศ ตัวผู้มีอยู่
ตัวผู้
ตัวผู้มีอยู่
ตัวผู้มากี่ตัว
สามตัว ครับ ใส่ในนั้นก็ได้ ลงจะได้อ๋อ
อ่ะ แป๊บหนึ่งเนาะ วันนี้เราก็มาปลูกอินทผลัมเป็นวันที่สองนะคะ ได้ปลูกสองคน
สองคน ปลูกเองกับมือทุกต้น ปันใหญ่ปันสูงเด้อ 3 ปี เจอกันเขาเรียกมือดำ
ก็มีความสุขไปหาแบบหนึ่ง ปลูกเองทำเอง
ถ้ามันยังมาเราจะภูมิใจนะเนาะ <coughs> ว่าเราได้ปลูกคนเดียว
ใช่
ทำเองกับมือ
เหลือทำต้นหนึ่งให้ปลูกตรงไหนดี
ทุกขั้นตอน นี่ผมมี QR code ไหนก็ QR code รับรองว่าเป็นเพศเมีย เราสมัครเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะ
ใช่แล้ว
นี่
QR code นะคะทำต้นหนึ่งให้ปลูกตรงไหน
ต้นหนึ่ง ท่านดีกว่าบอก เพราะว่าอย่างน้อยเขาจะปลูกยาวไปเลย
ใช่ นี่ต้องแปลงห้องน้ำให้เวลาฝนตกน้ำมันไหลออกตัวนะ
มันชอบน้ำขัง
ใช่ เพราะกลัวมันเน่ามันก็ต้องแปลง ไอ้เป็นห้องมันก็ห้องน้ำให้มันตัวเนาะ อันนี้ส่งมาเป็นหอเป็นแบบนี้มาให้เลยเนาะ
ต้นกาละ 1,000 บาทนะ
ใช่แล้ว
สั่งมา
ทำต้นสุดท้ายแล้วหมูเฮา
เพื่ออนาคต
อันนี้ปลูกอันนี้ต้นนี้จะปลูกตะหวานะคะ
หนึ่ง
ต้นนี้ไม่ค่อยสวยนะ มันไม่ได้นั่ง
เนาะ
ที่ต้นวางให้พอดี
ซื้อนะเรามาเดินไปดูเขานี่กัน